เวลาผมพาพ่อไปทำบุญนะครับที่วัดนาป่าพง ผมมักจะใช้เวลาเดินกับพ่อเนี่ย และจะถามพ่อว่าอยากจะเกิดอีกไหม
ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ เข้าถึงธรรมะแค่ไหนแล้ว โสดาบันยัง <laughs> มันคงไม่หวั่นไหวยัง นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวยัง ถ้าไม่หวั่นไหวแล้วก็หนึ่งข้อของคุณในสมบัติโสดาบัน ศีลห้ามีครบอยู่แล้ว อยู่แต่บ้านไม่ไปไหน ลูบคลำในศีลพจน์ไหม ยังเชื่อในเรื่องผีสางเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ป่ะ ไม่เชื่อเลยนะ เชื่อว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นใช่ไหม บุคคลมีกรรมเป็นของตน ทำอะไรได้อย่างนั้น มีเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นี่ตามหลักศาสนาพุทธเป๊ะๆ
โดยปกติคนทั่วไปมักจะคิดว่าจะได้แก่ตายกันทุกคนนะครับ สิ่งนี้คือความคิดที่น่ากลัวนะครับ บางคนอาจจะอยู่ไม่ถึงก็ได้นะ ตอนสมัยที่ยายของผมเสียเนี่ย ผมเนี่ยเพิ่งเริ่มศึกษาพุทธวจนะเอง และในตอนก่อนที่ยายจะเสียนะฮะ ผมจำได้ว่าผมเอาบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรไปท่องให้ยายฟัง เป็นบทบาลีแปลสลับกับไทยนะครับ แล้วก็อธิบายเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง โมเมนต์ตอนนั้นอธิบายยากครับ เพราะว่ายายพูดไม่ได้ สบตากันอย่างเดียวครับ ตอนนั้นนี่ให้อาหารทางสายยางแล้วครับ เป็นโค้งสุดท้ายของชีวิตคนแก่จริงๆ แต่คนก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนบางคนที่ผ่านมาเราย้อนกลับคิดไปรู้สึกเสียดายเนาะ คนที่ขาดโอกาสได้ยินได้ฟังได้สดับคำพระพุทธเจ้าเนี่ยยังมีอีกเยอะครับ และในพระสูตรเรื่องการตอบแทนคุณบิดามารดาเนี่ย ถ้าลูกคนใดนับถือศาสนาพุทธเนี่ยควรต้องศึกษาพระสูตรนี้เลยนะครับ ใจความของพระสูตรนี้อยู่ที่ประเด็นการดึงศรัทธาของมารดาบิดาครับ ให้มาตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งมั่นในศีลห้าครับ และก็เป็นผู้ที่มีจาคะนะครับ สละละความตระหนี่ และอย่างสุดท้ายคือยังบิดามารดาที่ทรามปัญญานะครับ ให้ตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา ในข้อนี้ก็คือการมองเห็นตามความเป็นจริงนะครับ ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเราไม่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา สรุปโดยย่อก็คือถ้าบิดามารดาเนี่ยรู้เห็นตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่เนี่ยและทำ3ข้อแรกได้ครบเนี่ยจะเข้าเกณฑ์โสดาบันครับ